สวัสดีค่ะ วันนี้มารีวิวกาแฟนะคะ เพิ่งได้มาใหม่เนาะ อันนี้เป็นของ Huay Tone นะคะ จะเป็นอ่า กลิ่นลิ้นจี่ประมาณนั้นนะคะ อันนี้เป็นของ Phuka นะคะ ก็เป็น fruity เหมือนกันเนาะ แต่อันนี้จะจะติดลิ้นจี่มากกว่านะคะ เพิ่งได้มาเมื่อวานนะคะ เป็นกาแฟจากจังหวัดน่านนะคะ
ชิมดูรสชาติเป็นไง
เอาน้ำเปล่ามาก่อน แล้วส่วนตัวแม่นะคะ แม่ชอบของ Phuka มากกว่าเนาะ มันจะแบบ
รสชาติเป็นไง
ขมแหละ แต่แต่ติดเปรี้ยวหน่อยนึง เป็น fruity นะคะ ก็ก็โอเคนะคะสำหรับ Phuka แม่ชอบ Phuka มากกว่า
อืม Phuka ออกเปรี้ยวๆ fruity เยอะกว่าอ่ะ